อ๋อคนอินเดียพูดภาษาฮินดีเหรอโอเค เล่นไปแล้วเสียสุขภาพจิตห้ามเล่น อ๋อพูดฮินดีใส่ด่านมาเหรอ โหไม่ด่านนี้ไว้อะ ด่านนี้มองรอยเท้ายากด่านใหญ่ด้วย อะไรของมันวะ คนนี้บิดเบือน สวัสดีครับน้องฮันนี่บี เพิ่งตื่นรือ ใช่เกมนี้ดูเอาสนุกกว่าถูกต้อง เล่นคิวถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งแบบกูก็เล่นลำบาก อุ้ยตกใจป่ะเพื่อน ลุ่งโยงเลยป่ะ จ่ายผมคมแค่นั้น ซ้ำไม่เฮียแว่นเลยดีกว่า อุ้ยโอ้โห อุ้ยเฮีย ไม่ถึง ตอนลินเฟสจะมีสัญญาณอะไรบอกไหมมีครับตอนลินเฟสมันจะมี กรรมการเป่านกหวีดมายืนบอกอยู่ข้างๆครับ วิอุ้ยเฮียเอ้ย เดินติด ตีทะลุ จะซื้อเกม Steam ต้องรอดูช่วงใช่น้องฮาร์ดีบีตื่นแล้วเหรอใส่แว่นใส่ชุดไททันแต่ดันไปก่อนเพื่อนอ้าวชุดไททันก็ตายหาก่อนได้ไหม คนฝึกเล่น Nurse ยังไงให้เก่งเหรอต้องกด member ครับแล้วก็ donate 300 บาทนะครับอันนี้เป็น แล้วมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดวิธีการเล่น Nurse แบบว่า Exclusive ให้นะครับ กด member ได้เลยครับผม สวัสดีครับปฏิพัฒน์หลอยแรง หลอยแรงด้วย เฮียไม่มีบิดเบือนหายไปเลย ไม่น่าทืบเครื่องเลยสัตว์ ผมลืมไปว่าไม่มีบิดเบือนครับ เฮ้ย แล้วกูหากันจนเจอ ใช่ member ต้องเป็นระดับสูงสุดด้วยถึงจะได้ดูคลิป โหลดโปรตัวอะไรก็โหด โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นเนิน โอ้โหไอ้เหี้ยคุมไม่ได้ประตูเรียบร้อย ประตูโคตรไก่ไอ้สัตว์ โอ้โหประตู แม่งบังมิดเลยว่ะเนินอะ ไอ้เหี้ยมันมีทำไมมัน <laughs> ไอ้เหี้ยมันมีเนินตรงนี้มันเลยดูไม่ได้ครับเพราะเนินจริงประตูนี้มันควรจะเป็นที่โล่งๆนะ พอประตูมันเป็นแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้ ประตูแย่จัด ประตูหนังหมามากจริง ไม่ได้เลยอ่ะ คือมันจริงๆมันไม่ได้ไกลนะแต่มันมีไอ้เนี้ยบัง สัตว์นั้นเงียบเลยเล่นเนยให้แกเล่นเนยยังไงให้เก่ง กูบอกกด member มันหายไปเลยว่าไง กูบอกให้กด member มันหายไปเลย อ้าวไม่เปิดเรียบร้อย ต้องเปิดประตูนู้น ต้องเปิดประตูนู้นครับประตูนี้เปิดประตูนี้โล่งต้องเปิดประตูนู้น ประตูนู้นกว่าจะเห็นว่าเปิดก็คือต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเลยอะ สวัสดีครับนากิแคท สวัสดีครับ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เอ้า ไม่เนียนอะไร ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่วะว่าไงวะ ผิวแหละ ก็เนียนอยู่นะ สงสัยผมจะโหดสงสัยพี่จะเล่นโหดเกินไป